สามเข็มสุดท้ายนี่ฉีดมา ไม่หายเลยครับ มีแต่จะเพิ่มขึ้น จน จนท้อฮะท้อว่ามันไม่หายแล้วเราจะไปรักษาทำไม ยังไงก็ไม่หาย เอาสมุนไพรนี่แหละของบ้านเราเนี่ยลองดู ครับก็เลยตกลงรักษากับ บ้านหมอละอองครับ คือจากกินยาไปสองวันสะเก็ดเริ่มหลุดฮะเขาคือ ครั้งแรกเขาขับขับทางทาง ทางผิวนะฮะ
หนังทางเหงื่อทางผิวหนัง
ทางทางทางผิวหนัง ขับสะเก็ดนี่แบบว่าเดินล่วงฮะเดินล่วงเดินหลุดล่วงมา ผมยังเก็บไว้เป็นถุงปุ๋ยเอ้ยเป็นถุงเลยฮะสะเก็ดเงินนะเก็บไว้เป็นถุงๆเลยครับ ผมว่ากินนะไม่คิดท้อ คือว่า ผมคิดว่าเคยเป็นหนัก แต่ถ้าเที่ยวนี้ หนักแล้วหาย คุ้มมากครับ คุ้มกับการที่ที่เรารักษาฮะ
สิบปีได้จะเป็นมาเนี่ยหาหมอตั้งแต่น่าจะประมาณสี่ห้า หาหมอโรงพยาบาลโรงพยาบาลจังหวัดเราที่นี่ หมอผิวหนัง เอ่อช่วงเดือนแรกก็ที่ว่า กินสองขวดแรกนี่ เอ่อหนังหัวจากที่เคยเป็นเนี่ย
ไป
แห้งครับยุบไปเลยแล้วก็ตั้งตับคือว่าเมื่อก่อนนี่พอเราส่องกระจกปุ๊บเนี่ยจะเห็นเป็นแบบแผลแดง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 ตามลายผมเลย พอทานยาของหมอละอองไปปุ๊บ มันคือหายไปเลยอะที่ว่าเป็นแผลแดงๆก็ไม่มี ตอนนี้สรุปผมสะบัดผมสบายมากไม่มีสะเก็ดเลยดีขึ้นครับถึงว่าเออมาเอาอีกเนี่ย
เป็นตั้งแต่ปีสามห้าครับ ตอนนั้นอายุยี่สิบเอ็ดครับ ก็เป็นทั้งตัวครับ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นอนก็ทรมาน อะไรทรมานทุกอย่างครับ นอนก็สะเก็ดร่วงเต็มที่นอนหมดครับ ก็ไปรักษาตามโรงพยาบาลคลินิกก็ฉีดยาสเตียรอยด์ครับซื้อยาสเตียรอยด์มาทาทาอยู่นานครับ ก็ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนแล้วครับ แล้วมีคนเขาแนะนำมาด้วย แล้วก็ไปเกิดกดเจอในเฟซนะครับ ว่ายาสมุนไพรบ้านหมอละอองดีครับ ก็เลยลองซื้อมากินครับ ก็รักษามาประมาณสามเดือนครับ หายครับ ก็สาลงครับ ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะครับ จากแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รู้สึกดีใจครับ แล้วอยากอยากจะบอกต่อทุกคนที่เป็นนะครับ ลองเข้าไปดูครับคลินิกสมุนไพรบ้านหมอละอองครับ รับรองหายแน่ครับ
ลองหันกลับมาพึ่งพาธรรมชาติ ด้วยการใช้สมุนไพรบ้านหมอละออง บำบัดดูแลอาการสะเก็ดเงินของคุณให้สงบลง เห็นผล ปลอดภัย ไม่มีสเตียรอยด์ ใช้ต่อเนื่องได้อย่างไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพของคุณ